นี่แหละครับ มะนาวสดๆนะครับตัวนี้ ตัวทางน่าจะเปรี้ยวน่าดูครับเดี๋ยววันนี้เราจะมากิน มะนาวลูกนี้นะครับ เพื่อใช้เวลา สักกี่วินาทีนะครับ ครับเดี๋ยวลอง ไปชิมดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะฝานเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ เราจะไม่เอาเปลือกออกนะครับเราจะ อือหือ อือหือ นี่นะครับเราจะฝานเป็น ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อือหือ เห็นไหมครับ แบ่งครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งหรือจะแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะครับ รสชาติเปรี้ยวจัด นะฮะ นี่นะครับ นะฮะ เราจะเราจะกินทีละเสี้ยวนะครับ เห็ดข้าวเปรี้ยวปากน้ำฝาดอีกชิ้นหนึ่ง ช่ำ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  ใครจะเลียนแบบนะครับ ระวังมีดกันด้วยนะครับ เราต้องปาดได้เห็นนะครับ อ่ะ พอจะได้แล้วครับ นี่มา มา หนึ่งสอง สาม นะ สี่ชิ้น เดี๋ยวจะมาเริ่มกินเลยนะครับ ชิ้นแรกครับ กินทั้งเปลือกนะครับ อืม อืม
เปรี้ยวเหรอฮะ
อืม
กินอะไรฮะ
มะนาว
กินอะไรดีคะ
มากินตรงนี้มากินตรงนี้ กินเปลือกแข่งกับเขา
ทำไม
นะกินตรงนี้ละกินแข่งกัน นะ มีเปลือกเลย พอดูพอดีลูกชายมานั่งแจมด้วย ไม่เปรี้ยวอ่ะ อะไรหนึ่ง ก็ไม่ไหว <laughs> เปรี้ยวจัดกินทั้งเปลือกเลย
นี่ไงทั้งเปลือก
เนี่ยเขากินกินทั้งเปลือกเลย ลองดูได้แข่งกัน
ขมมันเปลือกขมมาก
มาเลือกกินของผมไปเลยมาลองดู
ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามใครจะหมดก่อนกัน อืม ไอ้ ขี้ไหลแน่เลยแม่ย้อย <laughs> อืม กินทั้งเปลือกเลยกินทั้งกินทั้งเปลือกเลยกินให้หมด
ไม่เอา
อ้ายแม่ย้อยอืม อืม
แล้วผมไม่เปรี้ยว
ว้าย อืม ไม่ไหว อ๋อเปรี้ยวจัด
บอกแล้วพ่อผมไม่เปรี้ยว จริงๆเปรี้ยวอยู่แล้ว
อืมพอกินน้ำเปลือกนะ
เขาไม่เกินอ่ะมันขมอ่ะ
สุดยอด เปรี้ยวตาเหลือก เป็นไงครับ เราไปกินดูนะครับ เสียวสุดๆเปรี้ยว เชียบ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเบิ้มขั้นเทพฝากติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ